สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทายนิสัยของชาวราศีสิงห์กันค่ะ เขาบอกว่านะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่มีพลังในการต่อสู้ชีวิตดีมากๆนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ มีจิตใจเข้มแข็งนะคะ และก็ยังมีอำนาจในตัวด้วยค่ะ เป็นคนที่มีความเมตตานะคะ มีเสน่ห์ค่ะ และก็ยังมีนิสัยที่ร่าเริงด้วยนะคะ ชอบออกสังคมนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉยค่ะ เป็นคนที่รักเกียรตินะคะ รักศักดิ์ศรีค่ะ ซื่อตรงนะคะ และก็ชาวราศีสิงห์ก็ยังใช้ชีวิตได้คุ้มค่าด้วยค่ะ เขาบอกว่าเปรียบเทียบเหมือนสิงโตนะคะ ที่มีความสง่างาม ชาวราศีนี้นะคะ ก็เหมาะกับงานที่ต้องออกสังคมนะคะ เช่นงานราชการค่ะ งานที่มีเกียรตินะคะ หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่ดีๆนะคะ ก็จะเหมาะกับชาวราศีนี้มากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ที่ชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องระมัดระวังเขาบอกว่าก็คือเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อหลังนะคะ หรือว่าส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง เพราะชาวราศีนี้นะคะ เป็นคนที่มีนิสัยดื้อรั้นค่ะ ชอบทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาการปวดเมื่อยต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆกับชาวราศีสิงห์ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่ชาวราศีสิงห์ต้องใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษก็คือ เขาบอกว่าน้ำหนักเกินนะคะ เกินพอดีนั่นเอง เนื่องด้วยชาวราศีสิงห์นะคะ เมื่อเครียดขึ้นมานะคะ ก็จะระบายออกด้วยการกินนะคะ เพราะฉะนั้นการกินบางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้ใส่ใจ อาจจะกินของมีไขมันสูงนะคะ หรือว่าอาหารต่างๆที่ย่อยยากนะคะ เป็นเหตุให้ชาวราศีนี้มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากจะระบายในการกินนะคะ ควรจะหันมารับประทานผักผลไม้จะดีกว่านะคะ ก็จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะที่ถูกโฉลกนะคะ กับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จะมีเลข1 แล้วก็เลข5ค่ะ แล้วก็ตัวเลขที่ไม่เป็นมงคลนะคะ ก็จะมีเลข6 แล้วก็เลข0ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์เขาบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็สง่างาม มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ แล้วก็ยังมีพลังในการต่อสู้ชีวิตดีมากๆค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ